นี่คนชิมของเรานะคะ อร่อยไหม
อร่อยครับอร่อย
อืม อร่อย สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็มาเจอกับปาวานอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะทำเค้กโอริโอจากขนมโอริโอที่เรามีกันอยู่แล้วนะคะ มีวัตถุดิบก็คือโอริโอแล้วก็นมสองอย่างนะคะ วันนี้เราจะมาเริ่มกันนะคะ อันดับแรกเราก็แกะโอริโอใส่ถ้วยค่ะ นี่จะเป็นซองใหญ่นะคะ จะมีสี่ชิ้น แล้วก็เอาโอริโอออกมา เราก็จะหักหน่อยนะคะ เพื่อได้ตำง่ายๆ นี่นะคะ แล้วเราก็ตำอุ้ย ชุด
ตังกับ ตังกับส้ม ไม่เอาช้อนมาด้วยนะปัญหา ไม่เอาส้อมมาด้วย
ตบก่อน ตบก่อน ตบ
ตกเอาไหม
ให้มันตบก่อน แล้วก็ตำมันให้ละเอียดนะคะ ให้มันเละ โอ๊ย ช่อมบ่ไหวเด้ จะเละแล้ว จะเละแล้ว
ตัดไปตอนเสร็จก่อนเลยได้
แล้วมึงพูดเข้าไปเสียงมันเข้าไปในกล้องไหมอ้วน เราต้องตำให้เละอย่างนี้นะคะ เอ้ย อะไร ส้มงอหมดแล้ว
ตอนแรกก็ไม่ช้อน นี่
ใกล้จะหมดแล้ว ป้าเห็นคลิปนี้โดนด่าชาดช่องเบี้ยว เราก็ได้เละประมาณนี้แล้ว แต่ว่าเราต้องให้มันเละอีก เดี๋ยวตัดไปตอนที่มันเละเสร็จแล้วนะคะ เราก็ทุบให้มันละเอียดประมาณนี้นะคะ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่นมลงไป
หก
จะได้แบบนี้แล้วนะคะ แล้วเราก็จะแบ่งใส่ถ้วยกันเป็นสองถ้วยนะคะ ตักลงไปใส่ถ้วยเลยค่ะ ให้พอดีนะคะ ไม่ใส่ล้นเกินไป เดี๋ยวพอเราเอาไปเวฟแล้วมันจะฟูล้นถ้วยนะคะ นี่ค่ะ เราก็เตรียมเอาไปเข้าเครื่องเวฟนะคะ นี่นะคะเราก็ได้สองถ้วยนี้แล้วเราก็จะไปใส่ในตู้เวฟกันนะคะ ตู้ฟรี ขนมก็อยู่ในเครื่องเวฟนะคะ เราก็รอสิบ รอสิบห้านาทีนะคะ นี่อบเสร็จแล้วหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ หอม กลิ่นโอริโอเลย
ดู
นี่คนชิมของเรานะคะ อร่อยไหม
อร่อยครับอร่อย
อืม อร่อย
อร่อย
วันนี้ก็ขอบคุณนะคะ อย่าลืมกด
ไลค์กด subscribe ให้ช่อง ปลาวาฬหลานสาวยายด้วยนะครับ
ถ้าคราวหน้าเราเจอเมนูอะไรเด็ดๆอีก เราจะมาใช้ของในครัวเรานะคะ จะไม่พังครัว ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
จุ๊ก